สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครู nam tip อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะนักเรียน นักเรียนรู้หรือไม่ว่า สัตว์ในภาพแต่ละชนิดนะคะ มีวงจรชีวิตอย่างไรบ้างคะนักเรียน ทราบกันไหมเอ่ย ถ้าไม่ทราบนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลย สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันนะคะ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เจริญเติบโตและสืบพันธุ์มีลูกหลาน เพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปได้ในช่วงของการเจริญเติบโต สัตว์ทุกชนิดจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง บางชนิดเปลี่ยนแปลงมาก บางชนิดอาจจะเปลี่ยนแปลงน้อย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ ซึ่งจะเกิดขึ้นและหมุนเวียนต่อกันไปเช่นนี้เรื่อยๆนั่นเองค่ะ เรามารู้จักความหมายของวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันเลยดีกว่าค่ะนักเรียน วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ คือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่แรกเกิด จนพัฒนาไปเป็นระยะตัวเต็มวัย สามารถสืบพันธุ์ออกลูกหลานได้ และจะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะนักเรียน แล้วนักเรียนทราบกันหรือไม่คะว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์แบ่งออกเป็นกี่แบบคะ ใช่แล้วค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ จะแบ่งได้2แบบนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะนักเรียน สำหรับวัฏจักรชีวิตของสัตว์แบบแรกนะคะ นั่นก็คือ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นไข่นั่นเองค่ะนักเรียน เมื่อตัวเมียนะคะออกไข่ ตัวอ่อนจะฟักออกจากไข่แล้วเจริญเติบโตไปเป็นตัวเต็มวัย ตัวอย่างนะคะ เช่น จระเข้ เต่า ผีเสื้อ และไก่นั่นเองค่ะนักเรียน วัฏจักรชีวิตของสัตว์แบบที่2นะคะ นั่นก็คือ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ออกลูกเป็นตัวนั่นเองค่ะ เมื่อสัตว์ตัวเมียตั้งท้องแล้วจะออกลูกเป็นตัว หรือเรียกว่าตัวอ่อน จากนั้นจะพัฒนาต่อไปเป็นตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะนักเรียน ตัวอย่างเช่น โลมา สุนัข และมนุษย์นั่นเองค่ะนักเรียน เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอจะเข้าใจกันไหมเอ่ย หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอกันจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกลับไปทำกิจกรรมในหนังสือเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกับครูอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ